จ้าวันนี้จะส่งไปที่ร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะคะ ก็มีปลาช่อนทะเล มีปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกผ่า ปลากรอบนะคะ ปลาหมึกเจาะตา ปลาวงพิเศษอย่างสวยเลยนะคะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นหมึกเจาะตาเจาะจี้แล้ว เป็นหมึกระยองค่ะ เนื้อนุ่มค่ะ ไม่เค็มค่ะ อร่อยมาก แล้วก็มีหมึกหยองปรุงรสสามารถทานได้เลยนะคะ แล้วก็กะปิเป็นของทางร้านเองนะคะกะปิเคยแท้อย่างดีค่ะ ตาบัวทองจ้า แล้วก็น้ำพริกเผาแมงดานรกแมงดาตาแดงนรกกุ้งนรกปลาย่างนะคะ น้ำพริกรวมทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีทาโร่ตรงนี้นะคะอ่ะนี้ทางร้านกำลังแพ็คของส่งไปที่ร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้ส่งเร็วรอบเก้าโมงครึ่งออกจากบ้านจ้ะไปถึงบขสสามประมาณสิบโมงเพื่อที่จะไปส่งที่สายกาฬสินธุ์นะคะ เพราะว่ากาฬสินธุ์วันนี้มีแค่วันละหนึ่งรอบนะคะ สำหรับคนลูกค้าคนไหนที่สนใจปลาหมึกแห้งปลาหมึกผ่าปลาหมึกกระตอยอาหารทะเลแห้งทุกชนิดสามารถทักแชทมาสอบถามทางร้านได้เลยนะคะทางร้านส่งให้เป็นบริษัทแฟดเอ็กเพรสและตัวนี้จะเป็นรถบัสนะคะ
มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่หนึ่งของเธอ
วันนี้ส่งเร็วเหมือนเดิมจ้า จะส่งไปที่ร้อยเอ็ดจ้ะ แล้วก็มีสายกาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็ไปลงที่สมเด็จจ้ะ ทั้งหมดก็สิบเอ็ดชิ้นจ้า